สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี่คือ Mecha Anima ก็มาเลยกลับมาพักใหญ่นะครับ คราวที่แล้วเป็นหมูเด้งใช่ไหมคราวนี้เขากลับมายังสัตว์ป่าสงวนหายากของไทยเราบ้างนะครับ ก็เรื่องที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีสัตว์ป่าสงวนหน้าใหม่เข้ามาใช่ไหมแต่วันนี้ขอพูดถึงสัตว์ป่าสงวนที่คนไทยรู้จักน้อยที่สุดนะครับเพราะว่ามีการพบเจอมันแค่แบบนับครั้งได้ แถมครั้งสุดท้ายที่เจอเนี่ยมันก็หลายสิบปีมาแล้วนะครับแต่ปัจจุบัน ไอ ยู ซี เอ็น นั้น ก็ยังจัดให้มันเนี่ยอยู่ในสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ขั้นวิกฤตนะครับนั่นคือนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร หรือชื่ออังกฤษ White Eye River Martin ที่ผมไม่อยากจะอ่านชื่อวิทยาศาสตร์เท่าไหร่เพราะว่ามันอ่านยากมาก นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสองของนกแอ่นแม่น้ำในวงย่อยนะครับอีกชนิดหนึ่งเนี่ยคือนกแอ่นแม่น้ำแอฟริกาโดยลักษณะเนี่ยนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรเป็นนกแอ่นขนาดกลาง มีสีดำออกเขียวเหลือบๆหน่อย ตะโพกขาว จุดเด่นที่ชัดเจนคือหางของมันเนี่ยมีขนคู่กลางมีแกนยื่นออกมาเป็นเหมือนเส้นเรียวแผ่ตรงปลายนะครับ รอบวงตาจะมีสีขาวหนาปากสีเหลืองสดออกเขียวทั้งสองเพศมีลักษณะคล้ายกัน โดยมีความยาวตั้งแต่ปากจรดหางเนี่ยประมาณ สิบสองถึงสิบสาม เซนติเมตร ความยาวเฉพาะหางเรียวๆของมันเนี่ยมากกว่า เก้า เซนติเมตรตัวสีดำสนิท ชาวบ้านในบริเวณค้นพบเนี่ยเรียกมันว่านกตาพอง เพราะเนื่องจากตาของมันมีวงขาวรอบๆใช่ไหม ในตาและม่านตาสีขาวอมชมพูเลือๆโดยปัจจุบันเท่าที่รู้มามันถูกพบที่บึงบรเพชรเท่านั้นนะครับเรียกว่าตอนเจอครั้งแรกเนี่ย พื้นที่ที่พบเจอเนี่ยก็น้อยมากๆนะครับคือจำกัดแค่ที่เดียวเท่านั้น อยู่ในจังหวัดนครสวรรค์ประเทศไทยเรานี่เอง โดยอุปนิสัยเท่าที่เรารู้นะครับ ด้วยความเป็นนกสายพันธุ์นี้เนี่ยน่าจะเป็นนกอพยพ ทำให้แหล่งผสมพันธุ์วางไข่ของนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรเนี่ยยังไม่มีการค้นพบนะครับ เราจึงไม่ทราบในชีววิทยาการเขตพันธุ์ของนกตัวนี้เลยแต่ด้วยความที่ญาติของมันคือนกแอ่นแม่น้ำแอฟริกาเนี่ยเขาคิดว่า มันน่าจะทำรังเหมือนกันนะครับ โดยทำรังตามโพรงบริเวณตลิ่งทรายริมแม่น้ำ วางไข่ช่วง สองถึงสาม ฟอง อาจจะเป็นช่วงเดือนเมษาถึงพฤษภา ก่อนที่ฝนจากมรสุมเนี่ยจะทำให้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นนะครับ โดยมันเนี่ยจะกินแมลงเป็นอาหารเหมือนกับนกแอ่นปกติรวมถึงพวกด้วงด้วย โดยมันจะจับเหยื่อโดยการโฉบจับในอากาศ โดยดวงตาขนาดใหญ่ที่โดยดวงตาขนาดใหญ่เนี่ยอาจมีการคาดการณ์ว่าอาจจะช่วยการหากินกลางคืนด้วย เรื่องน้อยก็ช่วงพลบค่ำหรือรุ่งเช้า ซึ่งเป็นหนึ่งปัจจัยทำให้มันเนี่ยถูกเจอน้อยมากในสมัยก่อนเนาะเพราะด้วยความที่มันอาจจะหากินกลางคืน ทำให้การพบเจอยิ่งยากขึ้นนะครับ อย่างที่บอกไปข้างต้นว่ามันเป็นนกเฉพาะถิ่น ที่เท่าที่รู้มาเนี่ยพบได้แห่งเดียวในโลกคือบึงบรเพชร เรียกว่าเป็นสัตว์แบบเฉพาะกลุ่มมากๆแถมเฉพาะเจาะจงสถานที่มากๆนะครับ ในงานพบเห็นมีน้อยมากคือแค่สามครั้งเท่านั้นตั้งแต่เจอกันครั้งแรกคือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ห้า สองพันห้าร้อยยี่สิบ และ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม และไม่เจอมันอีกเลย แม้ถึงแม้ว่าจะมีข่าวลือเจอบ้างในช่วงปี สองห้าสองเก้า หรือแม้แต่คอมเมนต์หลายคนที่ผมเห็นใน YouTube ที่เขาบรรยายเกี่ยวกับนกสายพันธุ์นี้เนี่ย ก็มีคนบอกว่าเจอคล้ายๆกัน แต่ส่วนตัวผมก็ด้วยความที่มันคล้ายนกนางแอ่นปกติด้วยแหละ ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันอะไรขนาดนั้นนะครับ และความที่มันเป็นนกอพยพแสดงว่ามันไม่ได้อยู่บึงบรเพชรตลอด หมายความว่ามันก็ต้องมีที่ที่มันไปตามฤดูของมัน แต่เราไม่รู้เลยไงว่ามันไปอยู่ที่ไหน หลังจากฤดูของมันในช่วงบึงบรเพชรเนี่ย ทำให้ทาง ไอ ยู ซี เอ็น เนี่ยยังไม่สามารถบอกได้ว่านกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรนี้เนี่ยอาจจะเหมือนแบบย้ายอพยพเปลี่ยนที่ถาวรเลยก็ได้ ทำให้มันเนี่ยยังจัดในสถานะใกล้สูญพันธุ์ขั้นวิกฤตนะครับ แม้จะไม่เจอมันมาหลายสิบปีแล้ว สองห้าสองสาม อ่ะ กี่ปีมาแล้วล่ะ น่าทำให้รูปถ่ายหลักฐานปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นรูปสตาฟนะครับ ส่วนรูปที่มีชีวิตอยู่เนี่ยถ่ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นู่นเลย ทำให้เราเนี่ยเห็นลักษณะของตัวนกตอนมีชีวิตชัดเจนมากขึ้น ทำให้คลิปนี้เนี่ยเรียกได้ว่ากึ่งๆพอดแคสต์เลย เพราะเราไม่มีรูปมันมีน้อยมากๆนะครับ ดังนั้นไม่มีวิดีโอแน่นอน โดยสาเหตุการใกล้สูญพันธุ์ก็ คลาสสิกของสัตว์ทุกชนิดนะครับ ก็คือ คือที่อยู่อาศัยหายไปถูกจับล่าบ้าง สภาพแวดล้อมเสื่อมโทรม แต่ก็เชื่อกันว่านกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรเนี่ยเป็นนกโบราณที่เหมือนปกติมันก็เหลืออยู่น้อยอยู่แล้ว และมันนกที่เรียกว่าไงอ่ะเพาะยาก เพราะเท่าที่อ่านมา มันมีข้อมูลที่ว่าเขาก็พยายามจับมันมาแพร่พันธุ์แหละ แต่ปรากฏว่ามันตายหมดเลยนะครับ ในข้อมูลก็บอกว่ามีการดักจับนกเจ้าไฟสิรินธรได้เกือบหนึ่งร้อยยี่สิบตัวในช่วงเวลานั้น เพื่อขายกับผู้อำนวยการสถานีประมงนครสวรรค์ คือการจะเพาะเลี้ยงไง แต่แน่นอนว่าทุกตัวนั้นตายหมดเลยนะครับ และด้วยเพราะมีประชากรที่กลุ่มเล็กๆอยู่แล้ว ทำให้ยิ่งพบเห็นยากขึ้นในตอนนั้น แต่ก็มีรายงานที่ไม่ได้รับการยืนยันว่าพบเห็นนกนี้ในกัมพูชาในปี สองห้าสี่เจ็ด ก็เรียกว่าไม่กี่สิบปีนี่เอง และจนถึงตอนนี้เนี่ย มันก็ยังเป็นสัตว์ที่เรารู้จักน้อยมากๆในกลุ่มสัตว์ป่าสงวนในไทยนะครับ คือน้อยสมันเราก็รู้แหละว่าเออมันเคยมีอยู่ภาคกลางแล้วสูญพันธุ์ไปหมดแล้วแน่นอนแล้ว แต่เจ้าฟ้าหญิงสิรินธรด้วยความที่เป็นนกอพยพ เราจึงไม่สามารถบอกได้แบบเป๊ะๆว่ามันเหลืออยู่หรือเปล่านะครับ แต่แบบหลายสิบปีมานี้เนี่ยมันก็ไม่น่าจะแบบเหลืออยู่มั้ง ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวของนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรนะครับ หนึ่งในสัตว์ป่าสงวนที่คนรู้จักน้อยที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ แล้วท่านผู้ชมคิดยังไงกับนกสายพันธุ์นี้เนี่ย ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ก็เรียกว่าจะกลับมาทำ Mecha Anima ต่อแล้ว ช่วงนี้จะเริ่มกลับมาหันทำฉลามต่อ <laughs> ผมชอบฉลามนะครับ แล้วก็สัตว์พวกแนวแบบโลมาอะไรแบบนั้น ฝากติดตามกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ